ก็สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมริมนะครับจากช่องอ่า ลานีมิวนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับพอดีผมได้ตัวน้ำยาตัวนี้มาครับผม ตัวนี้เป็นน้ำยา ล้างห้องเครื่องภายนอกนะครับของรถยนต์มอเตอร์ไซค์คราบน้ำมันอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมประสบปัญหาว่ารถผมเนี่ยมีคราบน้ำมันเยอะนะโดยเฉพาะเจ้านูโวนะครับแต่พอดีวันนี้เนี่ยเจ้านูโวเนี่ยเอาไปทำท่ออยู่พอดีท่อมีปัญหานะครับ แล้วก็ผมเพิ่งสั่งมาเพิ่งได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมสั่งมาในเว็บ ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผมในราคาไม่ถึงร้อยบาทนะครับตัวนี้นะครับยี่ห้อ Maximum Maximus หรือเปล่าถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ คุณสมบัติเขาบอกว่าตัวนี้นะครับมันจะ ไม่กัดกร่อนนะครับตัว ซีลยางพวก สายยงสายยางอะไรอย่างเงี้ยครับสายน้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะฉีดเข้าไปที่ห้องเครื่องของรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับส่วนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทดสอบให้ดูว่ามาลองดูว่าไอ้เจ้าเนี่ยฮะ ที่ผมซื้อมาไม่ราคาไม่ถึงร้อยเนี่ยราคาน่าจะประมาณหกสิบห้าบาทนะครับ หนึ่งลิตรนะว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเตรียมเรียบร้อยแล้วแล้วก็เทใส่ขวดสเปรย์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาลองฉีดให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นคราบนะครับน้ำมันจากโซ่ นะครับ เป็นคราบน้ำมันจากโซ่นะครับ ซึ่ง มันจะเลอะๆนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฉีดดูนะ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยนะฮะ ปึ๊บฉีดเข้าไปเลยครับบอกให้ฉีดเข้าไปเลยปึ๊บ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  มา ปึ๊บปึ๊บมาลองดูนะแค่นี้น่าจะพอ ปึ๊บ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  อ่ะเดี๋ยว เราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นะ ก็สังเกตได้นะครับว่า มันก็จะมี คราบ ที่มันหลุดออกมาทันทีเลยนะครับ นี่ฉีดไปปุ๊บ เออมันหลุดออกมาเลยดำเลยนะ สังเกตนะ โดยที่เรายังไม่ได้ขัดอะไรเลยนะตรงนี้ เออก็ถือว่าใช้ได้เลยแต่อาจจะเปลืองนิดนึงคือ คือฉีดถึงมันถึงจะหลุดอะนะนะครับ อืมอันนี้ผมยังไม่ได้ขัดนะ กับตรงนี้ ตรงขาตั้งผมตรงนี้มันมีน้ำมันเพราะว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้ว ศูนย์บริการเขา ใส่น้ำมันเครื่องที่โซ่ผมมามันก็เลย หลุดเลยโอ้ ถือว่าหลุดออกเยอะนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียว ใช้ได้ใช้ได้นะครับ แต่นี่คือการฉีดโซ่นะครับน้ำมันที่โซ่เท่านั้นนะ หลังจากผมทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาลอง เอาแปรงนี้ จุ่มน้ำแล้วมาล้างดูนะครับไม่ได้ใช้สายยางฉีดนะครับ โอ้ ออกดีเลยนะเนี่ย ถือว่าออกดีเลยนะครับ เหมือนเรา ไม่ได้ล้างคราบน้ำมันเลยเหมือนเราเราล้างคราบสกปรกออกเลยครับ ออกง่ายแบบนั้นเลยครับ ถือว่าใช้ได้นะครับกับราคาแค่ แค่นี้นะครับ แต่อาจจะเปลืองนิดนึงเพราะว่าเรา ฉีดไปเยอะเลยเมื่อกี้ ครับ อาจจะล้างได้ไม่เกินสองครั้งน่าจะหมดครับเพราะว่าที่ผมซื้อมาจะเป็นขนาดนิดนึง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆเลยเยี่ยมเลยนะ โอ้โหครับคือคือออกเลยออกแบบง่ายมาก ออกแบบปุ๊บปุ๊บเลยนี่คือเป็นแป้งอ่อนๆนะดูสังเกตมันเป็นแป้งทาสีธรรมดาธรรมดาไม่ได้ใช่แป้งที่แบบ โอ้ยขัดอะไรเลย แต่ถ้าเป็นคราบที่ฝังแน่นๆก็คงต้องขัด ก็คงต้องใช้ สักระยะหนึ่งผมว่าถึงจะถึงจะทำให้ดูสะอาดขึ้นมาได้ นี่ครับประมาณนี้ก็จะเห็นว่าแบบ เห็นว่าแบบคือสะอาดเลยครับ ถือว่าโหสุดยอดครับ อันนี้คือไม่ได้อวยครับมันเก่งจริง นะครับเก่งจริงเก่งจริง นะครับเห็นยันแบบ เห็นสีของโซ่เลย โอเคไม่ใช่นะถือว่าผ่านเลยทีเดียว ผ่านเลยผ่านเลย อืม ไม่ใช่คราบน้ำมัน ไม่ใช่คราบน้ำมันนะนี่ คราบยางมะตอยอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะออก เดี๋ยวมาดูตรงนี้ นะ อ่ะเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นคราบน้ำมันที่ผมบอกว่า มันโดนน้ำมัน ของโซ่นะครับ ลองดูฮะ สังเกตนะฮะ เพื่อนๆไม่รู้มันจะเห็นไหม แต่มันออกเลยฮะมันออกเลยอ่ะ เออ เยี่ยมฮะ อื้อหือ มันหายไปเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมแต่ว่ามันหายไปเลย นะครับเราก็จะเห็นน้ำดำๆที่มันออกมา นะครับเมื่อกี้หลังจากที่ผมล้างของมอไซค์ไปแล้ว ปรากฏว่าได้มันได้ผลดีมากนะครับได้ผลดีมากเป็นที่น่าพอใจทีนี้ผมมาลองกับรถยนต์ของผมมั่งตรงนี้จะเห็นว่ามันจะเป็นคราบ คราบยางมะตอยนะครับ คราบยางมะตอยที่ขัดออกยากมากนะครับ ขัดออกยากมาก ผมจะลองฉีดตัวน้ำยาตัวนี้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า ฉีดแล้ว แล้วเราก็มาขัดอีกที อ่ะ โอเคนะครับหลังจากที่ผมฉีดไว้สักพักหนึ่งตอนนี้ผมก็จะเอาแปรงตรงนี้ นะครับแปรงตัวนี้ที่ผมจุ่มน้ำนี่แหละมาลองขัดดูว่ามันจะออกไหม ขัดเบาๆลองดูนะ มาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันจะออกไหม ตอนขัดมันจะมีฟองด้วยนะเพื่อน มันจะมีฟองแบบ อันนี้ผมขัดเบาๆนะ มันเป็นคราบที่แบบว่าคือ คราบ นานมากเลยที่มันติดอยู่เนี่ย อืมคือคราบมันติดแน่นมากๆทุกคน
เก เก
ลองล้างออกนะครับโอ้โห อันนี้ต้องบอกนะครับว่าคราบนี่คือคราบมันเป็นคราบที่ฝังขึ้นมานานมากนะครับคือผมไม่ได้เอาอะไรล้างออกเลยนะครับล้างรถล้างปกติไม่ได้ขัดไม่มีน้ำยาอะไรขัดเลยนะไม่ค่อยได้ดูแลมันรถรถยนต์อะไรขี่อย่างเดียว เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า คราบที่มันติดแน่นๆเนี่ยมันไม่ออกเลยนะนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับมัน มันเป็นคราบที่ฝังแน่นมานานมากนะครับอาจจะต้องได้ได้ ขัดจังจริงจังๆนะครับเพื่อที่ว่าจะเอาอีกตัวนี้ออก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปว่าน้ำยาตัวนี้ไม่สามารถที่จะมาขัดคราบที่มัน เยอะๆออกได้นะครับ ก็มาถึงอีกคราบหนึ่งครับอันนี้คือเป็นคราบจากเครื่องยนต์จริงๆนะครับของรถยนต์นะครับเป็นคราบ น้ำมันเครื่องที่มันเยิ้มออกมาจากข้างแข้งเครื่องนะครับ เพราะว่าเนื่องจากรถก็ค่อนข้างที่จะเก่าและไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะครับตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นคราบเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง แกะฝาเครื่อง จุดนี้ออกมาดูก่อนนะครับว่า มันเยอะแค่ไหนอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการฉีดจุดนี้ด้วยว่ามันจะออกดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ หลังจากที่ผมแกะออกมานะครับก็จะเห็นสภาพนะครับว่า มันจะมีคราบนะครับน้ำมันเนี่ยตามขอบเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นี่นี่นะครับ ฮะ เต็มเลยนะเห็นชัดเจนเนาะ ผมจะเอาจุดนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆเห็นนะชัดเจนว่าจุดนี้มันเป็นคราบน้ำมันจริงๆเดี๋ยวเรามาดูมาฉีดตัวน้ำยาดูนะครับว่า แล้วมันจะเป็นยังไงครับ ฉีดเลยปุ๊บปุ๊บ นะครับปุ๊บปุ๊บไปเลยไล่เลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับหลังฉีดสักพักหนึ่ง เราจะเอาแปรงเช่นเดิมนะครับที่มีน้ำด้วยนะ มาล้างนะครับจะไม่ได้ฉีดน้ำเข้าไปในห้องเครื่องโดยตรงนะครับ ขัดเบาๆนะครับ นี่แค่ขัดเบาๆนะเพื่อน ถือว่าล้างได้ดีเลยนะเพื่อนๆครับ อยู่ที่รอบนึง ล้างไปหน่อย ใช้ได้เลยครับเพื่อนแต่จะ ต้องใช้เวลานิดนึงนะเพื่อนเพราะว่าเราไม่เคยล้างเลยนะ เราไม่เคยล้างตรงนี้มาเลยครับ เขาเข้าเคลมว่า ไม่กัดกร่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมล้างลองล้างดู น้ำเปล่าล้างดูนะครับเพื่อนๆ ก็ยังมีคราบดำๆที่มันแบบติดแน่นอยู่นะเพื่อนว่านี่เราไม่ได้ขัดใช้แปรงอะไรขัดแบบจริงจังขนาดนั้นนะครับ คือ ไม่ได้ขัดแรงนะครับ แค่ใช้แปรงแบบเหมือนแปรง โอเคครับเพื่อนๆประมาณนี้ครับ เห็นความแตกต่างไหมครับเพื่อนๆ มันก็ ใช้ได้อยู่นะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหรือจะต้องขัดกัน เพิ่มนิดนึงนะครับ ขัดกันเพิ่มนิดนึง เท่าที่ดูก็ สะอาดขึ้นนะครับคือสะอาดอย่างเห็นเห็นได้ชัดเลยเพียงแต่ว่าไอ้ตัวคราบดำๆบางทีเราใช้แปรงอ่อนเกินไปเนาะเราอาจจะใช้ตัวขัดขัดออกอะไรเงี้ยมันก็จะออกง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจัดการทีหลังแล้วกันเนาะอันนี้ให้เพื่อนๆดูว่า ตัว น้ำยา ที่ผมซื้อมานะครับเป็นยังไงบ้าง ก็นะครับสรุปบทสุดท้ายนะครับของเจ้าน้ำยาล้างห้องเครื่อง Maximus กันนี้นะครับผมซื้อมาในราคาหนึ่งลิตรนะครับหกสิบห้าบาทนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ไปหาสั่งซื้อได้อันนี้เอามา รีวิวให้เพื่อนๆนะครับมาทดสอบให้เพื่อนๆเห็นว่าไอตัวเจ้าน้ำยาล้างห้องเครื่องราคาไม่ถึงร้อยเนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ สนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับที่ติดตามรับชมนะครับฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมกด ซับสไครบ์ กันไว้ด้วยนะครับผมในเจอกันในคลิปใหม่ในครั้งหน้านะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ